รายการนะคะสี่โมงเย็นค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าขา
เคาะใจได้นะแล้วก็กดแชร์ได้นะคะ
มาค่ะใครที่อืม ใช่แล้ว ใครที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
อ่า ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมีของดีๆ
ชัดค่ะ
เด็ดๆ มาแน่นอนนะคะ ลูกค้า เริ่มเลยไหมคะ ชิ้นแรกเลยไหมอ่ะ
ชิ้นแรกไปเลยจ้าเสียงชัดแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาแล้วลูกค้าบอก อ้าวไปไหนอ่ะ
อ่า
อ่านะคะ เริ่มชิ้นแรกของเราเลยนะคะวันนี้
ได้ค่ะ
โอ้ อ่ะ ลูกค้าจ๋า อันนี้จะเป็นแหวนข้อนิ้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นแบบเป็นแหวนรอบนิ้ว เป็นแหวนแถวเนาะ
อ่า
อ่ะ แบบนี้ก็คือแหวนแถวนะคะ คือแถวแบบว่าเพชรลงมาหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่าสำหรับลูกค้าที่แบบว่า อุ๊ย รอบนิ้วฉันก็ไม่ชอบ
อ่า
แถวไปมันก็สั้นไปอะเนาะ
ใช
อ่ะ อัน่ นี้เอาข้อนิ้วไปดีกว่านะคะ
ค่ะ
แหวนวงนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นสีทองนะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ กรัมนะคะ เพชรทั้งหมด
ค่ะ
สามสิบ เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ด ตังค์นั่นเองนะคะ
จ้า
น้ำ เก้าเก้า ค่ะ ความสะอาดที่ วี วี เอส ขีด วี เอส นะคะไซส์แหวนจ้า
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ค่ะ
อ่า ตัวนี้ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ นะคะ
ใช่ค่ะ
ไซส์สามารถปรับได้นะคะ จะปรับให้เล็กหรือว่าใหญ่ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นงาน
จ้า
สิบแปด เค เนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวเรือนก็คือจะเป็นสีทองนะคะ แต่ว่าเราจะชุบหน้าขาวนะคะอ่ะ
ค่ะ
เรามาดูราคานะคะ ราคาแหวนแถววงนี้นะคะ แหวนข้อนิ้วเนาะ
ค่ะ
ราคาปกติแล้วจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้รายการสุขสุดของเรานะคะ เราก็เลยมีโปรให้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทจ้า
อื
น
มเป็นไง
ี่
ราคาแบบว่า อุ๊ยกำลังน่ารัก่นะคะจับต้องได้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ ใส่นิ้วชี้ได้นะ
ลูกค้า
ใส่นิ้วชี้สวยนะ ดีไซน์แบบนี้นะคะ ใส่นิ้วชี้สวย
ใช
เพชร่เขาจะไม่ได้แบบว่ารอบนิ้วจนเกินไป เขาจะลงมาแบบว่าค่อนๆนิ้วหน่อยจะไม่ได้อยู่ตรงเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ อืม ใช่อ่า แฟนซีหน้ากว้างๆนะคะ
อ่าฮะ
สำหรับลูกค้าที่แบบว่ากำลังมองหาสินค้าไป เอ่อ ไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ออกพรรษา
อ่า
เนี่ยตอนนี้ต้องออกพรรษาก่อน
ใช่ไหม
ใช
อ่า ออกพร่รษาเสร็จก็ยังฮาโลวีนได้อีกและอีกอย่างหนึ่งใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยคริสต์มาสโอ้โห
ถูก อ่า
แม่ วงเดียวจบเลยนะคะ ได้เทศกาลเลยค่ะ
มีทุกเทศกาลเลยนะเอ
อ่ะ ถูกต้องนะคะ
อ
เพราะว่าเดี๋ยวเอาตรงนะ ตอนนี้ก็ตุลาแล้วอะ เดี๋ยวก็ไม่กี่เดือนก็ปีใหม่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาค่ะ แจ้งรายละเอียด เอ่อ <clears throat> เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คัด
ขอ <laughs> คัด
อนุญาตคอแห้ง
คัดแล้ว อ่ะ ขอแจ้งรายละเอียดนะคะ วงนี้นะคะ น้ำหนักทองค่ะ อยู่ที่ แปด กรัมนะคะ เพชรกลมค่ะ
จ้า
เก้าสิบ เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบ ตังค์นะคะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีบักเก็ตของเรานะคะ ตรงกลางเลยนะ จะมี เอ่อ หนึ่ง เมตร สิบเอ็ด ตังค์นะคะ สี่ เมตร สิบสอง ตังค์ และ สี่ เมตร สิบห้า ตังค์นะคะ
จ้า
น้ำ เก้าเก้า ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส ขีด วี เอส นะคะ
จ้า
ไซส์แหวนนะคะ ห้าสิบสี่ จ้า
อ่า เรามาดูราคานะคะ ราคาแหวนวงนี้ปกติแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ราคาสุดพิเศษของเราจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทจ้า นี่เลยนะคะ
อืม
ราคาปกตินี่แสนสี่เลยนะ
ใช่นะคะ
นี่
ก็บอกแล้วว่าวันนี้เป็นสุขสุดของเรานะคะเป็นราคาต้องแบบว่ามาแล้วต้องว้าวนะคะ
ใช่ค่ะ จริง
ถ้าไม่ว้าวบอกเลย ไม่ไม่อยากให้แบบบอสคะถ้าไม่ว้าวหนูก็ไม่โอเคนะคะ เป็นแบบว่าปลอกมีดเล็กๆใส่ติดนิ้วนะคะ ลูกค้า
จ้ะ
น้ำหนักทองนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กรัมค่ะ เพชร หนึ่ง เม็ดสองตังนะคะ น้ำ เก้าเก้า ค่ะ ความสะอาดที่ วี วี เอส วี เอส นะคะ ไซส์แหวนนะคะ ห้าสิบสี่ จ้า
อ่า นี่ก็ปรับขยายไซส์ได้เหมือนเดิมนะคะอ้าว
เหมือนเดิมค่ะ
เรามาดูราคานะคะ ราคาแหวนทองวงนี้นะคะ มีเพชรด้วยนะคะ หนึ่งเม็ดนะ ราคาปกติเราอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ
จ้ะ
วันนี้เราให้ไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจ้า อ่านี่เลยจ้า
ราคามาอีกแล้ว ราคาน่ารักมากเลยอ่ะอื
ถูก
มนะคะลูกค้า
ราคาดีราคาน่ารักมากสลักชื่อได้นะ
ได้ทั้งเพชรทั้งทอง ได้นะคะ
ขยายไซส์ได้นะคะ
ใช
หรือว่าถ้าอยากได้เป็นสีขาวเราก็มี
่
service ให้ชุบ
อืมเป็นตังหูแล้วนะคะ ตังหูของเรานะคะ เป็นทองขาวเนาะ ก็คือมีส่วนผสมของพาราเดียมนะคะ ใส่แล้วไม่แพ้ไม่คันนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อู้พอดูอย่างนี้ชัดมาก เห็นเลยว่าแบบโอ้
สวย
เพชรเป็นเพชรนะคะ
ขาวมากเลยนะ นี่เห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ
สวยเนาะ เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
โอเคค่ะ
ต่างหูคู่นี้เป็นทองขาวนะคะ ลูกค้า น้ำหนักทองอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะคะ เพชร สอง เม็ดตรงกลางนะคะ ยี่สิบ ตังค่ะ แล้วก็จะมีล้อมๆ สิบหก เม็ด สามสิบเจ็ด ตังนะคะลูกค้า
จ้ะ
น้ำ เก้าเก้า ค่ะ ความสะอาดที่ วี วี เอ ขีด วี เอส นั่นเองนะคะ
จ้า อ้าว เรามาดูราคานะคะ ราคาต่างหูคู่นี้นะคะ ปกติแล้วจะอยู่ที่ หกหมื่นถ้วนนะคะ วันนี้เรามีโปรจัดให้นะคะ
อืม
ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าร้อย บาทจ้า
อืม ราคาดี
จัดไปเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยแบบว่าแบบคู่นี้ราคา สามหมื่น
ถูก และเป็นทองขาวด้วยนะ
นะคะ ใช่ เพราะว่าจากที่ดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นงานจริงนะคะ เทียบได้เลยว่าถ้าเป็นเม็ด เม็ดเดี่ยวๆเนี่ย ต้องมีแบบ
ต้องมี
เจ็ดสิบแปดสิบ
ใช
ไหม่พี่
ต้องเจ็ดสิบ อัพ
เออนะคะ
นะคะ ถ้า
ใช่ ตัวนี้จะเป็นสีทองนะคะและไม่พอนะ
อ่ะ
เขาจะมีแบบว่า เออ สามมิติด้านข้าง
เออ
เห็นไหมคะ คุณพี
ตรง่ข้างกระเป๋าเขาฝังเพชรได้อีกจ้า
ถูกต้องค่ะไม่ใช่แค่แบบว่าคนมองข้างหน้าอย่างเดียว
นี่เห็นไหม
มองด้านข้างก็เห็นเพชร
เออเห็นเพชรอือหือ
โอ้โหเป็นไง
เก๋มากสวยอ่ะ
ออกอืมถูกต้องค่ะ ขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
เออ จ้า
ต่างหูคู่นี้น้ำหนักทองนะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะคะเพชร
ค่ะ
สอง เมตร สี่สิบสอง ตังค่ะ แล้วก็จะมี แปด เมตร ห้า ตังนะคะ น้ำ เก้าแปด ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส ขีด วี เอส นะคะ
สวยมากอ่ะ โอ้ยดูสิ
พี่ค่ะแค่เม็ดกลางก็สุดๆแล้วนะคะ
อ่า อ่ะ เรามาดูราคานะคะ ราคาต่างหูเม็ดเดี่ยวคู่นี้นะคะ ราคาปกติแล้วจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะคะ แต่วันนี้เราให้ในราคาเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้า อย่างนี้เลย
เห็นไหมเป็นเม็ดๆเลย
ใครที่แบบว่าเออ ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นกระจุก
ค่ะ
ชอบเป็นแบบว่าโชว์เม็ดเดี่ยวไปเลย แนะนำคู่นี้นะคะนี่เขา
อืม ใช่นะคะ
ชอบอ่ะ
Infinity นะคะ ไม่มีแบบว่าสิ้นสุดไปไหนเลยนะคะ ยังไงฉันก็ย้อนกลับมาหาเธอ
สามกระจุกเลยนะ
ถูกต้อง ก็แบบ
Infinity สามอันเลยนะ
เออ Infinity อันเดียวก็
เออไม่
มันมันเคยเห็นแล้วว่า
แค่อันเดียวก็แบบไม่มีช่องที่แบบให้เงินรั่วไหลแล้วนะ
เออ ใช
นี่สามอันเลยนะ
่ สามอันเลยค่ะจุกๆล็อก
ล็อก ล็อกสามล็อกเลยนะ ล็อกสามชั้นไปเลยจ้ะ
ถูกต้อง
เออ
<laughs> จริงๆนะน้องน่ารักมากนะคะอ่า
ใช่
เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
สร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมค่ะ เพชรมีสองไซส์นะคะ จะมี ยี่สิบสี่ เม็ด ยี่สิบเอ็ด ตังค์ แล้วก็ยี่สิบเอ็ด
จ้ะ
เม็ด เจ็ด ตังค์นั่นเองนะคะ
จ้า
น้ำ เก้าเก้า ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส ขีด วี เอส นะคะ ไซส์แหวนนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เอ่อ ความยาวนะคะความยาวอยู่ที่
ความยาวสร้อยค่ะใช่
หกจุดห้า หก นิ้วครึ่ง
อืม
อืม
หกนิ้วครึ่ง แต่ว่าเราก็มี
ใช่ค่ะ
มีช่วงที่ว่าให้ปรับขยับเข้ามาได้นะคะ เราจะมีห่วงอีกนะคะ
ใช่ ปรับสัก หก นิ้วอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ
ใช่ อ่ะ เรามาดูราคานะคะ ราคาสร้อยข้อมือ Infinity สีทองเส้นนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ วันนี้จัดไปเลยค่ะ สามกระจุก
ถามพึ่งได้
<laughs> ใช่ไหม สามกระจุก <laughs> Infinity สามอันนะคะ ราคาเพียงแค่ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทค่ะ
อืม ราคาดีเนาะ
สวยนะ
สามสามหก เป็นไง
สร้อยข้อมืออะ
ใช้ข้อมือใช่
สร้อยข้อมือแบบว่า สามหมื่นสามพันหกร้อย บาทเองนะ
ใช่แล้ว
นี่เห็นไหม
ค่ะ แหวนวงนี้เป็นทองขาวอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำหนักทองขาวอยู่ที่ สี่จุดหก กรัมนะคะ เอ่อ เพชรนะคะ ทั้งหมด สิบสาม เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตังค์นั่นเองนะคะ
จ้า
น้ำเก้าแปด ค่ะ ความสะอาดอยู่ที่ วี วี เอส ขีด วี เอส นะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ด ครึ่งนะคะ
อ่า ขยายไซส์ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูราคานะคะ
ค่ะ
ราคาแหวนทองขาววงนี้ปกติแล้วจะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ วันนี้เรามาจัดให้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
อืม
นี่เป็นไงล่ะ
ใช่แล้ว ลืมเลยพี่ เราก็มี
ลืมอะไร
คิว อาร์ code ของเรา <laughs> เออ ไม่ได้มานาน ลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืมนะ แคป เอ่อ ถ้าแบบว่าฉันต้องติดต่อทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
สแกน คิวอาร์ code อ่า
ลูกค้าก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ เข้าไปแล้วเนี่ยต้องดูว่าเป็นชื่อ siamwell ไหมนะคะ
ใช่
ดูด้วยนะคะว่าของเราอ่ะเป็น siamwell แล้วก็โลโก้ของเราจะเป็นหกเหลี่ยมนะคะ
โลโก้หกเหลี่ยม
ค่ะ ตรงสร้อยคอแบบน่ารักน่ารักลูกค้า คืออุ๊ยสวยมากอย่างเงี้ยเห็นไหม
อันนี้เนี่ยนะพอมาขึ้นกล้องใหญ่อย่างเงี้ยพอเห็นชัดแล้วอ่ะมันสามารถแมทกับต่างหูได้นะต่างหูที่เป็นคู่ที่ใช่ที่เป็นทองขาวของเราอะแมทกันได้นะ
ล้อมๆใช่ไหม อ่า ได้เลยเป็นดอกไม้เหมือนกัน
เออเพราะว่าเขาเป็นดอกไม้เหมือนกันนี่
ค่ะ ใช่เลยนะคะ
อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
ค่ะ
สังวาลเส้นนี้นะคะ น้ำหนักทองอยู่ที่ สามจุดสอง กรัมนะคะ เพชรสามเม็ดตรงกลางนะคะ สามสิบเก้า ตังค์ แล้วก็จะมีแบบล้อมๆ
จ้า
สิบสาม เมตร สามสิบสอง ตังค์นะคะ น้ำ เก้าแปด ค่ะ ความสะอาดที่ วี วี เอ็กซ์ บี เอส นะคะ
จ้า
เอ๊ะ ความยาวอ่า
ความยาวเท่าไหร่คะ
ความยาวนี่ สิบหก นิ้วนะคะ
จ้าความยาวของสร้อยทั้งหมดเลยนะคะอยู่ที่สิบหกนิ้วเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูราคานะคะราคาสร้อยสีทองขาวเส้นนี้นะคะราคาปกติแล้วจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน บาทนะคะวันนี้เรามาจัดให้นะคะราคาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ
อืม ดีงามเพชรเยอะนะคะ
สวยมากถูกเห็นไหมเห็นไหม
ได้สร้อยแบบไปใส่
ลายสร้อยเขาก็สวยนะ
อืมนะคะ
นี่เห็นไหมลายสร้อยเขาก็สวยมากเลยนะหรือถ้าใครอยากจะแมทช์กันก็สามารถแมทช์กับต่างหู
อืม
กลมทับกลมของเราได้นะคะนี่
ได้เลย นะคะ จ้า เสร็จแล้วนะคะ อยู่ที่
นี่แปด
แปดชิ้นของเรานะคะ
ชิ้น
และนี่เลยคือเป็น เป็นสินค้าที่รวมมาให้ลูกค้าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เผื่อลูกค้าแบบ เอ้ย ชิ้นแรกมันเป็นอะไรนะคะนี่เลย
อาจจะเข้ามาไม่ทันไง
ใช่นะคะ
เข้ามาถึงแบบว่าชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือเราก็จะมีภาพพร้อมราคาตั้งแต่วันที่สามเดือนสิบเนาะไปจนถึงวันที่สิบเก้าเดือนสิบนะคะนี่เพราะว่าเผื่อลูกค้าบางคนอาจจะแบบว่าทำงานอยู่ประชุมอยู่หรือมีกิจกรร่
ค่ะ สิบเก้าเลยค่ะ ใช
มอะไรอยู่ยังไม่ว่างที่จะมาดูเรานะคะแต่ลูกค้าสามารถไปดูย้อนหลังได้เนาะ
ใช่ค่ะ นะคะ ฝากด้วยนะคะ ลูกค้าขา คือ แปด ชิ้นของเราเนาะ นานๆจะมาทีนะคะ
ถูก
เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ว่าแบบว่าศุกร์ๆต่อไปเนี่ย เรามีอะไรมาให้ลูกค้าได้แบบว้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ เรามีแน่นอนนะคะ
ใช่ นะคะ บางทีนะคะ อาจจะไม่ใช่สุกๆนะคะ ก็จะเป็นอีกรายการพิเศษ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย
เออ
เราแบบว่ามีแบบว่ารายการพิเศษมาก็คือเป็นงานแบบ
รายการพิเศษ
เป็นงานพลอยเนาะ
ใช
สำห่รับลูกค้าที่แบบว่าชอบสีไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ
ใช่ค่ะ
เผื่อแบบว่ารอบหน้าเราจะเอามาไลฟ์บ้าง
ใช
นะคะ
่
โอเคค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชมพวกเรานะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย